สวัสดีครับ วันนี้มาทำปวยเล้งผัดน้ำมันหอย ธรรมดาธรรมดานี่เนาะ ก็ผมก็จะโขลกกระเทียมกับหอมแดงใส่ลงไปก่อน แล้วก็ ตามด้วยแล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเปิดกระทะให้ร้อน นะครับ เดี๋ยวเราผัดลงไปเลย ก็ใส่ซอสฝาเขียวหน่อยนึง พอกระทะร้อนแล้วนะผมก็จะใส่ลงไป นี่ผัดเลย โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับปวยเล้งผัดน้ำมันหอย ผมทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะ เห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีมีรูปร่างที่ดีนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ